สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ มิววัยรุ่นเกษตรครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่วัดหนองเหล็ก นะตำบลหนองเหล็ก หมู่ห้า อำเภอศรีขอรภูมิครับ วันนี้ก็จะพามาดู การผสมดินนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็คือผักตบชวานะครับ เราก็จะไปเก็บตามคลองนะครับ นี่ครับ เก็บมาเป็นกองครับ เอาหกล้อเอารถยนต์ไปขนมาครับ แล้วก็ ทำการสับนะครับ นี่ครับเครื่องสับของเรา ทดลองวิจัย ทำจนได้เครื่องสับมานะครับ สับมาแล้วก็ จะเป็นแบบนี้ครับ แต่ตัวนี้จะเป็นอันที่แห้งแล้ว ตัวนี้ ใช้ระบบมือนะครับ ไม่ใช่ยังไม่ได้ใช้ระบบเครื่อง เนื่องจากเครื่องเสร็จไม่ทันนะครับ ผักตบชวานะครับ เราจะเอาไปผสมกับ แกลบดำนะครับ แล้วก็หน้าดิน ก็ ใบก้ามปูนะครับผม ใส่บรรจุ ถุงดิน นะครับ ดินถุงห้ากิโลกรัมนะครับผม ก็จะมีผักตบชวาครับนี่ ตากแห้ง อันนี้คือที่ใช้เครื่องครับผม นี่ครับ มันก็จะมีทั้งเศษเล็กเศษใหญ่ผสมกันไปนะครับ ครับ เป็นปุ๋ยนะครับผม <coughs> มาดูครับ นี่คือผักสดผักตบชวาสดๆนะครับผม เอาไปปั่นนะครับ แล้วก็เอามาผสมกับ แกลบดำครับ แกลบดำแล้วก็จะมีหน้าดิน หน้าดินจะอยู่ที่นู่นครับ ตอนนี้ก็กำลังทำโรงเรือนนะผม โดยพระอาจารย์สุเนตรนะฮะ ซึ่งที่ทำโครงการตัวนี้มานะครับ ได้ โครงการมาจาก เอ่อ ราชมงคลหรือเปล่านะฮะ ทำนะครับ เพื่อส่งเสริมรายได้ให้แก่ เอ่อ อะไรนะ ชาวบ้าน ผู้สูงวัยที่ไม่ได้ไปทำงาน ที่ไหนก็มากรอกดินครับมาช่วยกันกรอกดิน ก็จะได้รายได้ไปนะครับ รายได้พิเศษไป นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูนะครับผม ใบก้ามปูนะครับ จะเพิ่มเอ่ออะไร ไนโตรเจนหรือเปล่า ให้แก่ดินนะครับผม ซึ่งถ้าเอาไปปลูกเป็นพวกเอ่อบอนสี หรือพืชผักอะไรก็ตามนะครับ ที่เราเพิ่งเอาไปลง ดินนะครับผมมันก็จะ ดีนะฮะเป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งอะไรนะครับ มีทั้งผักตบชวานะฮะ ผสมผสานกันไป นี่ครับ กระ เราก็ผสมมันก็จะมีเป็นอัตราส่วนไปนะครับผม อันนี้ก็คือหน้า หน้าดินนี้ที่เราจะใช้คือหน้าดินของทุ่งนานะครับผม เพราะว่าหน้าดินทุ่งนานี้ ทุกครั้งที่เขาปลูกใหม่แล้วเขาก็จะ ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยใหม่แล้วพอถ้าได้หน้าดินมา มันก็จะเป็นดินที่มีคุณภาพมากกว่านะครับ มากกว่าดินที่ ไปขุดเออเป็นที่ในสระอย่างนี้นะครับ นี่ครับหน้าดินเราก็เอา ล้อนะครับ มาเทกองไว้ แล้วก็มีดินแกลบดำใบก้ามปู ตบชวานะครับ แล้วก็ใช้เครื่อง ผสมดินนะครับ พอผสมออกมาแล้วก็ค่อยกรอกใส่เป็นถุงครับนี่ครับถุงนี้ ออเดอร์เราก็มี จำนวนมาก แต่ทำไม่ทันครับ ทดลองวิจัยกันไป ดินก็จะเป็นถุงห้าโลครับ โอ้ย ก็หนักอยู่ดิ มาให้ดูนะ นะ ดินห้ากิโล ซีน ส่วนนี้ก็จะเป็นเออ หน้าถุงของเรานะครับผม เป็นดินผสมที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติ มีธาตุอาหารเหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของพืชนะฮะ ดินมีความร่วนซุยนะครับระบายน้ำและอากาศได้ดีสะดวกต่อการปลูกพืชทุกชนิดนะครับผม ยิ่งช่วงนี้นะครับผมก็อย่างที่ว่าครับ เช่นกัญชาหรือต้นกระท่อมครับที่เพิ่งปลดไปหมาดๆใหม่ๆนี่ครับ ก็เหมาะมาก บางคนนี่เอาไปใช้นะผม ปลูกวันเดียวครับ ตื่นเช้ามาปลดล็อก โตกันท่วมหัวกันมี <laughs> นะฮะ ครับก็จะเป็นคณะ เกษตรศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์นะฮะ น้ำหนักห้ากิโลนะครับผม ตัวนี้เราก็จะได้ ครับผู้สนับสนุนครับ ก็ ดินตัวนี้นะครับก็ทำให้ชาวบ้านครับมีรายได้ครับมีชุมชน ชุมชน ก็ได้มีรายได้เสริมไปนะครับผม ตอนนี้เราก็กำลัง ขยับขยายนะครับผม ช่วยกัน ทำ ทำดินนี้ครับส่ง ไป ที่เทคโนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ